อยู่ด้วยไอ้ก็เกี้ยว
เกียวอย่าทำพี่ครับผมปล่อยก่อนลูกปล่อยก่อน เกียวปล่อยผมพี่ลูก ขอโทษพี่หรือยังเอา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 เกียวขอโทษพี่ก่อน น้องไม่ได้ตั้งใจลูกน้องหยอกเฉยๆน้องว่าผมพี่ที่ตาสว
เออเออ
ย
โอ้ จะมือพี่ด้วยสิ
จับมือพี่ด้วยสิ
โอ้เออ เออ เออจะขับก้างเลย
อ๋อน้องหยอกไหมลูกน้องหยอกเฉยๆ
เออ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  เออ
น้อง
พี่กาบู อันนี้ อามานะ ยา
อย่าให้พี่น้องหยอกลูกน้องหยอกเฉยๆค่ะไม่เจ็บค่ะ
อืม
ไม่เจ็บค่ะน้องหยอกเฉยๆพี่ก็ลุกขึ้นสิคะ พี่ก็ลุกขึ้นสิคะพี่ เกียวอย่าแกล้งพี่นะเกียวนะอย่าแกล้งพี่ที่ตัดนะคะผม ผวนผวนผวน ครับลูกครับ พี่ที่ตาทำอะไรคะ น้องแกล้งเหรอ น้องหยอกเฉยๆค่ะลูก
น้องพี่ใส่กระโปรงไอ้ไม่ใช่กระโปรงค่ะ หมอลำค่ะ
เอาหมอลำชิ่งเด้ายังไงนะ เด้อนางเด้อก็เด้อเด้อนางเด้อตึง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  หนูเป็นนางเอกหมอลำเหรอ เอาฟ้อนก่อนเอ้ย อุ้ย สายลมตนผู้ดังตาม
อยากกินเสื้อพี่เสียเอาเสื้อผมกินไหม
ระวังมือน้องดึงผมอีกนะครับเอาที่โตเกียวฟ้อนก่อนนี่หน่อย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 
เอาใจแล้วมาหุ่นปั๊บอีก
เอา สายลมตนผู้ดังตาม
หนึ่ง ต้องหนึ่งสองสามสี่แล้วก็ใส่ตู้มาหุ่นปั๊มนะ
อ่ะ
หนึ่งสองสามก่อน
หนึ่งสองสามสายลมตนผู้ดังตาม
สามหนึ่ง
อืมขันแขวคนเว้ย
เออเจ็บ
อะไรคะลูกไม่เจ็บหรอกค่ะลูกน้องหยอกเฉยๆพี่ลิตา
เออ เออเออ
เบิ่งพี่น้องเบิ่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 ง
เอา
น้องจะตื่นได้เนี่ยเบิ่ง
เอา
อะไรคะลูกกิน
ได้มีคนมาทำเนี่ย
กินมาม่าค่ะ
เออ เจ็บ
ลุงไปทำข้าวให้ป้าหรือยังอะลูก
เออ ไม่
อื ม โอ้ย หัวเสย หัวเสย เอ้าจ้าเอ๋ ใครเนี่ยจ้าเอ๋โอ้ย พี่ลิตาอยู่ไหนครับพี่ลิตาดูน้องสิ ดูน้องเกียวสิ จ้าเอ๋น้องหน่อยจ้าเอ๋ เอาผ้าออกให้น้องหน่อยครับ เอาจ้าเอ๋ก่อน นี่แหละพี่น้อง อ้นอัวอยู่อย่างนี้แหละค่ะทั้งวันวันนี้ยายแอ๋วก็ไม่อยู่นะครับ อยู่กับป้าทั้งวันเลยครับผม จุ๊บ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  นี่แต่เราเพลงให้น้องฟังหน่อย โอ้ยโอ้ย พอแล้วค่ะพอแล้วค่ะลูกพอแล้วค่ะ สายลมตูนพูดดังตาม ดีได้มาลูกวะเอ้ยดีได้ อะไรคะลูก
เออ เจอเขาโต ตาที่เธอ
อืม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 
ตาที่เหรอ
ตาเออาเกียวคนหล่อครับผมจ้า
มาตาหนูก็ตีลงกาให้ดู
ค่ะลูกไหนตีสิ อุ้ย อะไรเหรอครับผมอะไรเข้าตาครับผม ไหนป้าดูสิอะไรอยู่ด้านนอก ป้า
ป้าดูนี่หนูนะ
ค่ะลูก
หนูตีลงกาให้ดู
ค่ะ
หนูทำ
อุ้ย โอ้ยยังใส่แพมเพิร์ดอยู่ด้วยคนจะตื่นพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้โตเกียวฝากไว้สักนี้ก่อนเด้อค่ะกันนาริตาสวัสดีค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บบ๊ายบายก่อนลิตา ลิตาบ๊ายบาย เอฟ ซี ก่อนชีเวิ้ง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 
กินไง
เอ้าพี่ตีก้นดอกยาละลูก พี่ลิตาจะไปตีก้นน้องนะเดี๋ยวน้องขี้แตกใส่เลยนะ ตดพูดพูดเลยนะพี่ลิตาค่ะ
อ๋อ อ๋ออย่าทำพี่ นี่เอง
<laughs>
เอา
อะไร
โทรศัพท์หนูอยู่ไหน
เอ้าหนูก็หาเองชี
หาเองไม่ได้นี่หาให้เพื่อนนี่กินมากมากแค่หมด กินให้หมด
ไปแล้วครับผมบ๊ายบาย